เฮ้ย กุหลาบที่จืดจาง ไม่โดดแรงเลยอ่ะเพื่อน ก็ตึงเกินอะไรครับ ตึงเกินไปไหมอะแบบเนี้ยเดี๋ยวนะผีมันอยู่ไหนวะ ตัวอะไรอ่ะ มืดไปหมดเลยมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะเฮ้ยเลื่อยเลื่อย ฮิบิลลี่เหรอ เฮ้ย quest เฮ้ยเจอผมคนแรก เฮ้ยไม่จริง ไม่จริง เฮ้ย เฮ้ยมันโดนเฉยเลย อะไรกันครับ ไม่คิดว่าจะโดนนะน่ะโอ้โห ไม่คิดว่าจะโดนโดนเฉยอะไรอ่ะ กูงงเลย แล้วกูหลุดฮุกไม่ได้ใช้เหลือเชื่อ โคตรแย่เลย อะไรวะ ของใครมันตกวะ ไม่คิดว่าจะโดนนะน่ะ โคตรเหลือเชื่อเลย ทำไมเพื่อนไม่ปั่นไฟต่อ กูไปละเจอกัน เฮ้ยเชี่ย ผีมา กลัวกล่องใครมาวะ เย้ย ก็กล่องใครมาวะเนี่ย เหลือเชื่อเลย รีบปั่น ทำไมอ่ะทำไม ทำไมมึงต้องฮิวให้กูก่อน กูจะได้โดนก่อนใช่ไหมเพราะมันใช้เลื่อยอย่างเดียว บอกกูมาซะ เอาไอ้นั่นปั่นระเบิดอะไรอ่ะ What ไอ้นั่นโยนเกม อะไรมันโยนเกมโอ้โหเหลือเชื่อเลยไอ้จีนเอ้ย คนจีนชอบโยนเกมอ่ะดูดิ คือไม่ฮิวก็จะไม่เดินใช่ไหม ปั่นไฟครับปั่นไฟ เกมนี้เขาวัดกันที่การปั่นไฟเข้าใจเปล่าเรียบร้อยแตก โดนกันคนละทีสองทีแล้วนะตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว สถานการณ์ ไม่ดีมาก ไม่มีแขวนระเบิดผมจะจำเอาไว้ตลอดไปนะเท่านาน แล้วเจอเอดาหว่องเหลือเชื่อเลย ไอตัวผู้ชายมันทำอะไรอ่ะ มันไปช่วยป่ะน่ะ ไม่รู้ว่าไม่ได้มาด้วยกันอ่ะผมปั่นไฟแบบตึงๆเลยละกัน เอาแล้วไปล้มใกล้ๆด้วยใกล้เสาด้วยเอายังไงอ่ะทีนี้ ไอ้หนุ่มนั่นไปช่วยป่ะน่ะ โอ้ยหนุ่มนั่นเดินยืนเฉยๆเหลือเชื่อ เหลือเชื่อไอ้หนุ่มนั่นยืนเฉยๆ แย่จัดว่ะไม่มีไม้ โอ้โห นึกว่าจะหลอกไฟเหลือเชื่อ โอ้ เอาแล้วนั่นไม่ปั่นให้เสร็จอ่ะ โอ้ยตัวผู้ชายมันโยนเกมเหลือเชื่อเลย ผมแบบว่าหมดอารมณ์เล่นเลยว่ะ ไม่ไม่ได้ใช้ ไปเปิดประตูเพื่อน เดี๋ยวจะเชื่อ เอา อะไรวะหน้ามันจะเอาไอ้คนนั้นว่ะ ไอ้คนจีนน่ะ ไม่ยอมช่วยเพื่อน แล้วผมเปิดประตูเลยไง แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ กูออกเลยนะกูไม่ช่วยมึงหรอก มึงนำเพื่อน ที่มันเล่นดีๆเขาตาย เอฟ เค เขาตายไปซะ <laughs> กูเหลือเชื่อเลยมันมัน เอ เอฟ เค อ่ะมันไม่ยอมไปช่วยอ่ะเพื่อนตายเลยนะ เพื่อนออกไปหมดละ เดอะแมนโหจุติเจ็ดสิบหกด้วย ชอบฮิลบิลลี่จัดนะไอ้คนเนี้ย รักในตัวฮิลบิลลี่ไง